Oh my gosh what is it
น้องหมามีปัญหาเกี่ยวกับเห็บหมัดนะคะ อย่าปล่อยให้น้องมีเห็บหมัดเยอะๆนะ เพราะว่าเห็บหมัดมันจะเป็นบ่อเกิดของโรคหลายๆโรค โดยเฉพาะโรคเลือดนะคะ โรคเกี่ยวกับเลือด พอระบบเลือดไม่ดี มันก็จะทำให้น้องเป็นหลายๆโรคตามมาเช่นกัน เพราะว่าเลือดคือสิ่งสำคัญของร่างกายนะ อย่าปล่อยให้น้องเป็นเห็บหมัดเยอะขนาดนี้นะ นี่พี่ช่างก็จะโกนขนสั้นให้ แล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดนะคะ แล้วก็จะต้องให้เจ้าของกลับไปดูแลต่อเนื่องกำจัดเห็บหมัดบริเวณบ้านด้วยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะขึ้นใหม่อยู่ดีนะคะ
นี่นะคะพี่ช่างก็กำลังแซะสังกะตังให้น้องอยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนะว่าเสร็จแล้วน้องเป็นยังไงนะคะ
พี่ช่างกำลังตัดขนให้กับน้องปอมนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนัง แล้วก็มีเห็บหมัดนะครับ เยอะเลย พี่ช่างก็จะตัดขนสั้นให้เพื่อลดการสะสมเห็บหมัดนะครับ ลดการสะสมความอับชื้นด้วย จะได้ไม่เป็นโรคผิวหนังนะครับ จุดที่มันเป็นรอยผิวหนัง แล้วก็มีกลิ่น มีกลิ่นอับชื้นนะครับ พวกนี้นะครับ พี่ช่างตัดขนเสร็จแล้วพี่ช่างก็จะพาน้องไปอาบน้ำใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ จะได้หายไวๆนะ อันนี้เจ้าของเขา อยู่ข้างบ้านแล้วก็ คนที่ดูแลน่ะเขาไม่สบายนะ เขาก็เลยให้คนข้างบ้านน่ะเอาส่ง ที่ร้านให้นะครับ เพื่อที่จะ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้นะ โอเคครับ ถ้าไม่มีเวลาดูแลจริงๆนะครับ ให้ตัดขนสั้นให้กับน้องเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ พี่ช่างก็จะ ตัดขนสั้นให้แบบนี้เพื่อลดความอับชื้น ลดการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับ ดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ถ้ายังไงติดต่อสอบถามได้นะครับ อันนี้เป็นเห็บหมัดที่ออกมาจากตัวน้องนะ เห็นไหม
ยังไม่หมดนะ
เป็นเห็บที่ตัวเป็นแม่พันธุ์นะ มันจะมีไข่ด้วย ถ้าเจออย่างนี้เด็ดออกมาจากตัวน้องนะครับ ให้แช่น้ำนะ อย่าบี้นะครับ ถ้าบี้แล้วมันมีไข่แก่อยู่ในท้องเนี่ย มันอาจจะทำให้ไข่ที่บี้ออกมานะมันจะฟักออกมาเป็นตัวได้ เพราะฉะนั้นจับแช่น้ำไปเลยดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะพาน้องๆไปอาบน้ำแล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพร แล้วก็น้ำยากำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องให้หมดนะ แล้วก็ควรที่จะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านนะครับ จะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นรอบๆบ้านก็ได้นะ แต่ควรจะเอาสุนัขของเราออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ จะมีสุนัขหรือแมวอยู่ในบ้านก็ควรจะออกก่อนนะ ก่อนที่จะฉีดสเปรย์ ฉีดพ่นสเปรย์กำจัดแมลงสาบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ช่างพาน้องไปอาบน้ำกำจัดเห็บหมัดกัน
นี่นะคะ น้องหมาสามตัวบ้านเดียวกันนะ มาอาบน้ำกำจัดเห็บหมัดอยู่นะ ตอนนี้นะคะ
พี่ช่างจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ แช่หมักไว้บนตัวของสุนัขก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาเห็บหมัดออกนะครับ จากตัวน้อง พี่ช่างจะใช้น้ำยากำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับ เพื่อที่จะกำจัดเห็บหมัดออกจากตัวน้องนะ เพราะว่าเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องนี่เยอะมากเลยเห็นไหมครับ อย่าปล่อยให้น้องมีเห็บหมัดเยอะนะ เพราะมันจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคโลหิตจางนะครับ โรคพยาธิในกระแสเลือดที่ทำให้มีเลือดไหลออกทางจมูกที่น้องจามออกมาแล้วเป็นเลือดนะฮะ อันนี้คือเป็นโรคโลหิตจางแล้วแหละนะ เพราะฉะนั้นจะต้องถ้ามีเห็บหมัดเยอะควรจะพาไปหาหมอนะครับ ตรวจค่าเลือดว่าน้องป่วยไหมไม่สบายหรือเปล่า เป็นพยาธิในกระแสเลือดหรือว่าเป็นโรคโลหิตจางหรือเปล่านะครับ การที่มีเห็บหมัดเยอะๆอย่างเงี้ยมันทำให้น้องเกิดอาการคันด้วย แล้วก็เป็นโรคผิวหนังด้วยนะครับ พี่ช่างจะคลีนเอาเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของน้องออกให้หมดนะครับ ถ้ามีเห็บหมัดอย่างนี้ปรึกษาเราได้นะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ รับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมวนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดหกหกสี่ศูนย์สี่สี่สี่สามค่ะ
ครับผม แล้วก็ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่รอบๆบ้านด้วยนะครับ ใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้นะครับ ฉีดพ่นรอบๆบ้าน แต่เราควรจะเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็กับตัวสุนัขควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดไว้นะครับ จะเป็นแบบกิน แบบหยดหลังนะครับ หรือว่าฉีดเข้าใต้ผิวหนังอย่างใดอย่างหนึ่งตามระยะเวลาที่ยาอันนั้นป้องกันเห็บหมัดให้นะครับ หรือว่าปรึกษาสัตวแพทย์ หรือว่าถามที่ร้านเพทช็อปก็ได้นะครับ เขาจะมีจำหน่ายยาประเภทกำจัด แล้วก็ป้องกันเห็บหมัดพวกนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำแช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดแช่แชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันที่อยู่บนตัวของน้องออกให้หมด แล้วก็พาน้องไปเป่าขนแล้วก็ดูใส่ยาบริเวณที่เป็นแผลผิวหนังให้น้องด้วยนะครับ โอเคครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนขอบคุณที่ใช้บริการครับ
อย่าขยับเวลานี่ กล้อง
พี่ช่างตัดขนให้กับน้องปอมนะครับ แล้วก็กำจัดเห็บหมัดออกจากตัวน้องแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ลูกค้านะครับ เจ้าของพาไปตรวจสุขภาพนะครับ เพราะว่าน้องโดนเห็บหมัดกัดเยอะนะครับ จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนัง แล้วก็ภายในก็จะเป็นปัญหาเรื่องพยาธิในกระแสเลือดนะครับ แล้วก็เป็นโลหิตจางพวกนี้นะครับ ควรจะพาน้องไปตรวจสุขภาพกับคุณหมออีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อน้องมีปัญหานะ นี่นะเห็บหมัดที่พี่ช่างเอาออกจากตัวน้องให้แล้วนะครับ
อันนี้คือรอบที่สาม
อันนี้ถ้าให้ดีควรทำสามอย่างนะครับ คือกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของสุนัขนะครับ สองก็คือใช้ยาป้องกันเห็บหมัดให้กับน้องนะครับ จะเป็นแบบกินแบบฉีดก็ดีนะ อย่างใดอย่างหนึ่งตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็สามก็คือการกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วยนะครับ เห็บหมัดจะได้หมดไวขึ้นนะ ใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้นะครับ ฉีดพ่นรอบๆบ้านเลย แต่ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงเอาสุนัขของเราออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ และได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ กลับบ้านได้ลูกหายไวๆ ขอให้สุขภาพดีไวๆ